สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วกับครูมินนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องอะไรเอ่ย เราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนคำศัพท์เรื่อง Days of the Week ซึ่งแปลว่า 7 วันใน 1 สัปดาห์ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่คำแรกกันเลยนะคะ คำแรกอ่านว่า Monday อ่านตามครูอีกครั้งนะคะ Monday แปลว่าวันจันทร์ค่ะ คำต่อไปนะคะ อ่านว่า Tuesday อ่านตามครูอีกครั้งนะคะ Tuesday แปลว่าวันอังคารค่ะ ค่ะ คำนี้นะคะ อ่านว่า Wednesday Wednesday แปลว่าวันพุธค่ะ นักเรียนลองออกเสียงตามครูดูนะคะ Wednesday ค่ะ คำนี้นะคะ อ่านว่า Thursday Thursday แปลว่าวันพฤหัสบดีค่ะ นักเรียนลองออกเสียงตามครูดูนะคะ Thursday เรามาดูคำต่อไปกันเลยนะคะ คำนี้อ่านว่า Friday Friday แปลว่าวันศุกร์ค่ะ นักเรียนลองออกเสียงตามครูดูนะคะ Friday เรามาดูคำต่อไปกันเลยนะคะ คำนี้แปลว่าวันเสาร์นะคะ เราจะอ่านออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่า Saturday Saturday แปลว่าวันเสาร์ค่ะ นักเรียนลองออกเสียงตามครูอีกรอบนะคะ Saturday เอาละค่ะ ต่อไปคำสุดท้ายแล้วนะคะ คำนี้อ่านว่า Sunday Sunday แปลว่าวันอาทิตย์ค่ะ นักเรียนลองพูดตามครูดูนะคะ Sunday Sunday แปลว่าวันอาทิตย์ค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็ได้เรียนคำศัพท์เกี่ยวกับ Seven Days of the Week นะคะ หรือว่า 7 วันใน 1 สัปดาห์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปครูก็จะพานักเรียนไปดูคลิปเพลง Seven Days of the Week ค่ะ ไปดูกันได้เลยค่ะ
Hi, kids. Here is a fun song to help you learn the days of the week. Mother Hen is going to sing it for us. Let's listen.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. The Days of the week.
Now, repeat after Mother Hen. Here we go.
Monday, Monday, Tuesday, Tuesday, Wednesday, Wednesday, Thursday, Thursday, Friday, Friday, Saturday, Saturday, Sunday, Sunday, the days of the week.
Great job! Now, let's sing it quietly.
Monday, Monday, Tuesday, Tuesday, Wednesday, Wednesday, Thursday, Thursday, Friday, Friday, Saturday, Saturday, Sunday, Sunday, the days of the week.
Well done! Now, let's try it really loud.
Monday, Monday, Tuesday, Tuesday, Wednesday, Wednesday, Thursday, Thursday, Friday, Friday, Saturday, Saturday, Sunday, Sunday, the days of the week.
Fantastic! Now, let's sing it really fast.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, the days of the week. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, the days of the week. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, the days of the week. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, the days of the week.
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน Seven Days of the Week หรือว่า 7 วันใน 1 สัปดาห์ที่เราได้เรียนคำศัพท์กันไป ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ครูมั่นใจว่านักเรียนทุกคนท่องได้แน่ๆค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนคำศัพท์ Months of the Year หรือว่า 12 เดือนใน 1 ปีค่ะ ไปดูกันเลยค่ะนักเรียน เอาละค่ะนักเรียน เรามาเริ่มกันที่เดือนแรกเลยนะคะ เดือนที่ 1 ก็คือ เดือนมกราคมใช่ไหมคะ เราจะออกเสียงภาษาอังกฤษว่า January January นักเรียนลองออกเสียงตามครูดูนะคะ January ค่ะ ต่อไปเดือนที่ 2 นะคะ คือเดือนอะไรคะนักเรียน เดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหมคะ เดือนกุมภาพันธ์ภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า February February นักเรียนลองออกเสียงตามครูดูนะคะ February โอเคค่ะ เรามาดูเดือนที่ 3 กันเลยนะคะ เดือนที่ 3 คือเดือนมีนาคมค่ะ เราจะอ่านว่า March March นักเรียนลองออกเสียงตามครูดูนะคะ March แปลว่าเดือนมีนาคมค่ะ ต่อไปเดือนที่ 4 นะคะ อ่านว่า April April แปลว่าเดือนเมษายนค่ะนักเรียนลองออกเสียงดูนะคะ April เอาละค่ะนักเรียน เรามาดูคำศัพท์ของเดือนที่ 5 กันนะคะ เดือนที่ 5 คือเดือนพฤษภาคมค่ะ เราจะอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษว่า May May นักเรียนลองออกเสียงตามครูดูอีกครั้งนะคะ May แปลว่าเดือนพฤษภาคมค่ะ ต่อไปเรามาดูเดือนที่ 6 กันเลยค่ะ เดือนที่ 6 เราจะอ่านว่า June June ซึ่งแปลว่าเดือนมิถุนายนค่ะ นักเรียนลองออกเสียงตามครูดูนะคะ June โอเคค่ะ เอาละค่ะนักเรียนเราก็อ่านกันมาได้ถึงครึ่งทางนะคะ ต่อไปเดือนนี้เป็นเดือนที่ 7 ค่ะ คือเดือนกรกฎาคมค่ะ เราจะออกเสียงภาษาอังกฤษว่า July July นักเรียนลองออกเสียงตามครูดูนะคะ July แปลว่าเดือนกรกฎาคมค่ะ ต่อไปเดือนที่ 8 นะคะ เดือนนี้ไม่ยากเลยค่ะ จะออกเสียงว่า August August แปลว่าเดือนสิงหาคมค่ะ นักเรียนลองออกเสียงตามครูดูอีกครั้งนะคะ August ต่อไปเราก็มาถึงเดือนที่ 9 กันแล้วนะคะ เดือนที่ 9 เราจะออกเสียงภาษาอังกฤษว่า September September แปลว่าเดือนกันยายนค่ะ นักเรียนลองออกเสียงตามครูดูนะคะ September ค่ะ ต่อไปเดือนที่ 10 นะคะ เราจะอ่านออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่า October October แปลว่าเดือนตุลาคมค่ะ นักเรียนลองออกเสียงตามครูดูนะคะ October เอาละค่ะนักเรียน เราก็มาถึง 2 เดือนสุดท้ายแล้วนะคะ ค่ะ เราจะมาเรียนคำศัพท์ของเดือนที่ 11 กันค่ะ ก็คือเดือนพฤศจิกายนนั่นเองค่ะ เราจะอ่านออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่า November November นักเรียนลองออกเสียงตามครูดูอีกครั้งนะคะ November โอเคค่ะ ต่อไปเรามาดูเดือนที่ 12 กันเลยค่ะ ก็คือเดือนธันวาคมค่ะ เราออกเสียงว่า December December นักเรียนลองออกเสียงตามครูดูนะคะ December เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เดือนทั้ง 12 เดือนในภาษาอังกฤษยากไหมคะ ครูคิดว่าไม่ยากค่ะ นักเรียนคงจะท่องกันได้ทุกคนเลยใช่ไหมคะ มาต่อไปเราก็จะไปฟังเพลง Months of the Year หรือว่า 12 เดือนใน 1 ปีเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ไปร้องเพลงกันได้เลยค่ะนักเรียน
Hi, kids. Do you know the months of the year? Here's a song to help you remember all 12 months. Mother Hen is going to sing it for us.
January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December.
January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December.
Now, let's sing along with Mother Hen. Here we go.
January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December.
Great job! Now, let's sing it quietly.
January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December.
Fantastic! Now, let's sing it really loud.
January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December.
Outstanding! Now that you know the song, let's try it really fast. Are you ready? Here we go.
January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December.
One more time.
January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Monday,
Monday,
Tuesday,
Tuesday,
Wednesday,
Wednesday,
Thursday, Thursday, Friday, Friday, Saturday, Saturday, Sunday, Sunday. The days of the week.
ค่ะสำหรับการบ้านในอาทิตย์นี้นะคะ ให้นักเรียนฝึกท่อง 7 วันใน 1 สัปดาห์ และ 12 เดือนใน 1 ปีเป็นภาษาอังกฤษให้ถูกต้องด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ Goodbye.